โอ้ เบิด อ่าโอเค อ่าเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ผมสีมาอ่าแนะนำวิธีการถอดคาบู Stihl เอ็ม เอส หนึ่งแปดศูนย์ครับตัวนี้ นี่ครับผม อันนี้เป็นเครื่องของทางอบตอำเภอผมนะครับส่งมาสอบนะครับเนาะเป็นว่าเครื่องมันบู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 วาบมันเร่งบ่ขึ้นนะนะผมเลยจัดการเปลี่ยนปั๊มคาบูให้เลยให้ไม้เลยนะครับแต่ว่าผมถอดล่างเรียบร้อยแล้วล่ะครับผมประกอบเรียบร้อยแล้วแต่ว่าผมลืมเฮ็ดคลิปนะครับผมเลยว่าสีมาเฮ็ดคลิป ที่ถอดมาอีกรอบนึงครับที่ถอดเบิ่งกันเถอะถอดออกมาแล้วก็ที่แนะนำวิธีการประกอบนะครับนะมาเบิ่งกันครับพี่น้องคลิปจะได้บ่ยาวเนาะครับนะ นะครับอ่าขั้นตอนแรกเลยก็ให้ นี่ครับให้ใส่ เอ่อปากแกให้โคกปากแบนแบบนี้ครับนะ เสียบไปแบบนี้ครับแล้วก็หมุนมาด้านซ้ายแบบนี้นะครับแบบนี้พี่น้องครับแล้วก็ดึงมา ครับกดมาดึงมาตรงๆสิเลยครับนะยกมาตรงๆแบบนี้เลยครับแล้วก็ดึงมา ครับแบบนี้ครับแค่นี้เองง่ายมาก นะครับเอ่อที่นี่เขากลับมา เอาอันนี้กรองอากาศครับเอาออกก่อน อันนี้มาใส่ก่อนครับ ใส่กรองอากาศ พยายามหาอ่าภาชนะมาใส่นะครับเวลาเขาว่างมันยังมันจะได้เรียบร้อยแล้วก็น็อตจะได้บ่หายอ่าโอเค นะครับวันนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับพี่น้องขั้นตอนต่อไปครับให้ใช้เป็นเอ่อประแจแบบนี้ครับอันนี้เบอร์แปดครับผม ให้ให้ซื้อไว้ใส่พี่น้องตัวที่แบบนี้ครับมีประโยชน์ครับให้ซื้อไว้ใส่ ที่มันที่มีน็อตอยู่สองตัวครับเดี๋ยวผมไปเบิ่ง นี่ครับเดี๋ยวได้ ครับ นี่เห็นป่ะนี่น็อตเบอร์แปดครับหนึ่งตัวแล้วก็ นี่อีนี่ตัวหนึ่งครับนั่นนั่นนั่นแหละครับในในครับเนี่ยไม่ค่อยเห็นหรอก ถอดออกสองตัวนี่ครับมา เอาเลย ครับผม หมุนออกมาครับ อ่ามาที่ขั้นตอนต่อไปนะครับพี่น้อง ก็ให้เราดึง ดึงชุดนี้มาเลยครับนี่เอามือจับทีดึงมาเลย นี่ครับแบบนี้ นี่ครับดึงมาตรงๆทีเลยนี่ครับ นี่ครับ ออกมาแล้ว เดี๋ยวเอาเอาน็อตออกก่อนเนาะ เดี๋ยวล่ะ เดี๋ยวล่ะ <laughs> เออน็อตที่คันเมื่อกี้นะครับนี่ครับ เออโอเค เออ นะครับวันนี้ มาถึงขั้นตอนสำคัญนะครับขั้นตอนที่ว่ามีพี่น้องหลายคนนะครับบ่สามารถที่ถอดอะไรเลยนะครับ จะออกยังไงครับวะ อ่าวันนี้มาเบิ่งกันดีๆครับเดี๋ยวผมขยับกล่องก่อน นะครับ ขั้นตอนนี้ที่ ขั้นตอนนี้ได้พี่น้องที่ว่าฟัง ให้ถอด เสียวอันนี้ออกก่อนก็ได้ครับขากระเลงครับ หรือว่าเสียวฟังนี้ออกก่อนก็ได้แล้วแต่ อ่าเดี๋ยวผมจะแนะนำ อ่าเดี๋ยวขากระเลงไว้ทีหลังเนาะ ผมว่าสิเน้นผมสิแนะนำฝั่งนี้ก่อนนะครับฝั่งนี้ สีได้ว่ามันจะมีเดือยนะครับ มันจะมีสลักนี่ที่ผมสีเนี่ยเนี่ยครับ มันจะแง่อันฝั่งหนึ่งมันจะเข้าหูนี่เห็นบ่ ฝั่งหนึ่งจะเข้ารูนี้อีกฝั่งหนึ่งมันจะเข้ารูนี้นะครับนะ สองอันเลย ตัวนี้ให้ ให้เอามือดันทั้งที่ขึ้นมาครับ แบบนี้ แล้วก็ใส่คีมดึง ใส่คีมดึงออกมาตรงๆสินะครับ เมื่อกดไว้ก่อนก็ได้นี่ครับ ครับ ดึงแบบนี้ครับ นี่ครับออกมาแล้วเห็นบ่ ครับ ครับค่อยๆดึงเลยอย่างัดแห้งเลยเดี๋ยวมันสิงอนะครับผม อ่าโอเค มา วันนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปสังเกตว่ามันสิมี อันเงาๆดำๆนี่เห็นบ่นี่นี่ครับ นี่ครับเงาๆดำๆนี่เห็นบ่นี่ ให้เอาชุดนี้ออกครับพี่น้อง นี่ครับชุดนี้ออก ให้ปลดสายไฟก่อน นี่สายไฟตัวนี้ครับ ก็ให้ใส่แนวให้ใส่แนวดันมาฟังนี่ก่อนเดี๋ยวผมหาไอ้ขั้วก่อนแป๊บนึง ครับผม เอ่อใส่เป็นไอ้ข่วงดันดันให้มันออกมาฟังหน้านี่ก่อน แต่ว่างัดสายนี่ขึ้นก่อนนี่ครับงัดสายขึ้นแบบนี้ก่อนเด้อ แล้วก็ดันดันกลับมาครับ นี่ครับเห็นบ่ ดันกลับมาแล้วมันก็สิดึงออกง่ายครับหนึ่งนั่นว่าออกมาล่ะผู้ลางคนนี่คุ้มงัดเด้งัดแบบนี้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเสียครับตัวนี้มันจะเสียนะครับให้ดันมาแล้วก็ดึงขึ้นที่ครับผมโอเคตัวนี้เรียบร้อยเนาะ อ่ามาที่นี่ก็ ให้เอาตัวนี้ออกครับ ตัวดำๆนี่ออก ตัวดำๆออกยังไงตี ก็ให้งัดขึ้นตรงๆเลยนะครับนี่สังเกตว่าเดี๋ยวเด้อแป๊บนึง นี่ครับนี่ สังเกตว่ามันที่มันที่ลงล็อกนี่นี่ครับนี่ล็อกมันครับเข้าดันขึ้นมันที่หลุดออกมาจากอันตัวขาวๆอยู่นะที่ผมสีนะ ดันมันตรงๆเลยครับผม ดันขึ้นมาสิ นี่ครับนี่ครับเห็นบ่ออกมาแล้ว นี่ครับ ดึงมากตรงสี่ นะครับที่จริง <laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เฮ็ดขางเหมือนตอนน้อยนึงครับที่จริงผมแนะนำอยากให้ปลดฝั่งนี้ก่อนเด้ เพราะว่ามันเดี๋ยวมันจะมางานขาคันเร่งครับนี่นะมันนี่งานมันที่ตึงครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมกดลงไม้ดีกว่าขออภัยพี่น้อง ขางเหมือนตอนน้อยนึงครับ เออ เออเอาลงหน่อยนึงครับ เดี๋ยวมาเบิ่งฝั่งนี้ก่อนดีกว่าครับ ผมสิให้ให้เบิ่งอ่าหมองปลดคันเร่งครับว่าเขาปลดจังไหนครับมีหลายคนพยายามดึงออกบ่ออกนั่นนะครับอ่าวิธีปลดคันเร่งพวกนี้ก็ให้ก็เพียงแต่ว่าให้เฮาใส่ ใส่ในมือเนี่ยดันตัวนี้ครับนี่นะ ดันลงจังซี่ครับนี่นะ นี่จังซี่ ครับเห็นบ่ เรามันรุดรุดลงมาเองมันครับตัวนี้นี่พี่น้อง นี่ครับแน่มันบ่นี่ นี่ครับเห็นบ่ ขนาดลงมันรุดมากสิครับ นี่ครับ เด้อให้เบิ่งเด้อ ผมพยายามอยากให้แน่เป็นน้ำนะครับพยายามที่เห็นชัดๆนี่ครับเห็นบ่ นี่ นี่ขาเร่งรุดมาแล้วครับบ่นี่ ขยับข้าบูอีกหน่อย นี่ละเห็นบ่ครับนี่ นี่ นี่มาแล้วเห็นบ่ครับนี่ นะ เวลาเขาก็บ่ยากครับเดี๋ยวก่อน <laughs> เดี๋ยวเวลาเขาค่อยบอกทีหลัง นี่มันเป็นขั้นตอนการถอดนะครับถอดก่อนเนาะมา มาที่นี่ก็มาเอาถอดตัวนี้ออกครับเมื่อกี้ผมเอ่อ ที่เกี่ยวให้เอาอันนี้ออกก่อนเพราะอย่างตีเพราะว่ามันสิได้บ่งัดนะครับนี่นะ เนี่ยครับขันถอดแล้วมันยกขึ้นสูงได้บ่นี่ มันยกขึ้นสูงได้เขาถอดตัวนี้มันสิถอดง่ายนะครับนะเมื่อกี้เฮ็ดข้างมันตอนนะครับ มาที่นี่กำดึงออกมาเลยครับ อ่าตัวนี้ฝั่งนี้มันสีซุปของหู้นี่ครับ นี่ครับมันจะมีรูตรงนี้ครับอ่าไอ้ตัวดำๆนี่มันจะสวมเข้ารูนี้นะครับเขาดึงมันตรงๆดึงมาฝั่งนี้ตรงๆสีเลยครับ นะจับจับค่อยๆดึงมาสีครับนี่เห็นปะ นี่ครับนี่นี่ครับ นี่มันสวมของหูนี่ ดึงมาสีเลยครับ นั่นออกมาแล้วครับหน้าตาเป็นลักษณะนี้ครับ นี่ครับ นะเอาบ้างก่อน ครับ แนะนำว่าให้ตั้งกล้องนะครับคันพี่น้องผู้ใดบ่เคยถอดครับเพราะว่าเขาตั้งกล้องไว้นี่เวลาเขาประกอบคันเขาลืมเขาก็มาเปิดเบิ่งในกล้องที่เขาตั้งไว้ได้นะครับนะนี่คือหลักการที่ว่าผมใส่มา ได้ผลนะครับ ต่อไปก็ ก็เหมือนตัวดึงมาตรงๆเลยนะครับก็บ่มีแนวก่อแล้วครับ ก็ประคองสองมือดึงมาสิครับนี่ครับจื้อมาสิครับเห็นบ่ แฟบนั่นออกมาแล้ว บัดที่เขาก็ดึงสายน้ำมันออกครับนี่สายน้ำมันละ นี่นี่นี่ได้ให้เบิ่งนี่ครับสายน้ำมันสายน้ำมันที่ว่ามันซุบข้าบูนะเข้ากระดานออกไปครับดันตรงๆสิเลยนั่นรู้หรอเห็นบ่ สายมันเขาเรียนมากบ่ยาวพี่น้องมันสิสั้นๆเองนะครับแค่นี้เองนี่นี่ครับมันบ่ยาวนะ ก็ได้ข้าวบูมาแล้วครับวันนี้เขาสิไปล้างหรือว่าที่เปลี่ยนมาปั๊มยังก็แล้วแต่เขาเสียดไปครับแต่ว่าวิธีการล้างคาบูนี่ผมเคยลงคลิปไปแล้วนะครับกลับไปหาเบิ่งเอาเนาะ อันนี้ผมทำการล้างคาบูเรียบร้อยแล้วนะครับผมเทียบคลิปถอดแล้วก็ประกอบให้เบิ่งที่จังหวะฟังแล้วเนาะครับ อืมมีขี้ฝุ่น อ่าตัวนี้นี่สมมติว่าเขาล้างคำมันสกปรกก็ให้ถอดออกมาก็ได้ครับถอดไปล้างตัวนี้มันก็สวมอยู่ซื่อๆนี่สังเกตเด้อ นี่ครับเฮ็ดได้เบิ่งซ่าๆนี่ครับ อ่าตรงนี้มันสิมีลิ้นกออยู่ซื่อนี่บ่นี่ที่ผมสีนี่ครับเดี๋ยวสิอ่าหาไอ้พวงสีเบิ่งนี่ครับ นี่ครับนี่นะ มันสิกอซื่อนี่ครับให้เขาแข้งมาสินั่นออกมาล่ะครับผมนั่น ดึงมันตรงๆสิครับนี่ เขาก็ไปล้างครับ อ่ามาที่นี่เอาประกอบพี่เนาะสมมุติว่าเนาะสมมุติว่าล้างคาบูเสร็จเรียบร้อยแล้วเปลี่ยนผ้าปั๊มคาบูเรียบร้อยแล้วประกอบ ก็เอาตัวนี้ใส่ก่อนตัวใดถอดที่หลังมูกับใส่ก่อนมูนะครับหลักการของการซ่อมบำรุง ทั่วไปใส่เข้าไปครับก็ว่างเข้าไปในหูสิก็ซุบเข้าไปก็เอาตัวนี้นี่มาสอดสอดเข้าในมือนี้ครับมันเก้านี่ที่ถอดเมื่อกี้ สอดไปสี่ครับนี่สี่เด้อปึ๊บสี่แล้วก็ว่างไปตรงๆสี่ครับ ตัวนี้มันก็จะมีล็อกตรงนี้มันบับนี่เห็นบ่ โอเคเข้าไปแล้วหนึ่งหนึ่งส่วนอ่ะเนาะวันนี้เขาเอาคาบูออกมาครับ ครับผมให้ใส่คาบูไปก่อนนะครับนะ เออเดี๋ยวผมเสียให้แนะนำให้สังเกตอีกหน่อยนึงครับเพิ่มเติมขันล่างคาบูสังเกตว่า ขันเข้าประกอบชุดนี้นะ พวกเราโคตรใส่อันนี้ผิดเด้พี่น้อง ไอ้มันจะมีหู้มันบ่นี่ครับหู้ก็จะปืนกลนี่ <laughs> นี่แม่ ครับ มันจะหันไปทางไหนตี ให้สังเกตบ่ยากเด้อวิธีใส่คาบูนะพี่น้องให้สังเกตว่าอ่ามองคันเร่งอยู่ฝั่งขวาเป็นบ่นี่ครับมองคันเร่งอยู่ฝั่งขวาฝั่งนี้อ่า อ่ามองเงิน มองเงินมองนี้มันอยู่ฝั่งฝั่งซ้าย อันท่อนี่มันมันต้องหันหันออกมาด้านนอกครับพออย่างตีพอตัวนี้มันสิมาเชื่อมต่อกับตัวนี้เดี๋ยวสิเบิ่ง นี่ครับ นี่ครับผมนี่นะ ครับวิธีการประกอบมันเข้าไปตัวนี้เข้าไปแล้วตัวนี้เข้าไปน้ำฝนเป็นบ่นี่ครับ เนี่ยท่อตัวนี้เนี่ยมันจะมาเข้าหูนี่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 ที่ผมตีนี่ฮะมันจะลงไปลักษณะนี้เห็นบ่นี่นี่แบบนี้ปั๊บตรงที่นะครับนะนี่มันอยู่ตำแหน่งนี้เห็นบ่นี่นี่ครับ นี่ โอเคอันนี้ผมเติมอันนี้ผมเพิ่มเติมให้เนาะมา วันนี้เขากับประกอบครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนประกาศเอ่อต่อไปเป็นขั้นตอนการประกอบคาบูนะครับนะ เอ่อวิธีใส่คาบูนี่ให้ใส่ใส่น้ำมันก่อนนะพี่น้องครับเพราะว่ามันสิได้ใส่เอ่อใส่ง่ายคันเจ้าใส่ตัวนี้แล้วใส่สายน้ำมันน้ำกลนี่มันสิยากหน่อยนึงนะครับแต่ว่าถามว่าใส่ได้บ่ก็ได้คือกันครับแล้วแต่ถนัดเนาะแต่ว่าคันแถวแบบผมนี่ ผมแนะนำว่าใส่ก่อนนะครับ ก็เอาสวมใส่หูนี่ก่อนพี่น้องสวมใส่ตรงๆสิเลยนี่ครับ ก็คว่ำหน้าลงแบบนี้ ครับเห็นบ่ ครับนี่ผมใส่แล้วเด้อครับโอเคเนาะ ใส่จำด้วยครับ ใส่เข้าไปปั๊บ แล้วก็ พอใส่เข้าไปแล้วก็เอาคาบูลงตรงๆสิก็เร่งใส่หูมันที่มีหูเนาะพี่น้องเนาะครับก็เร่งใส่หูใส่เข้าไปเลยครับ แบบนี้ครับผมนี่นะใส่ไปเลยปั๊บ เดี๋ยวไอ้ อ่าคันเร่งนี่ใส่ที่หลังมูครับนี่นะขาคันเร่งใส่ที่หลังมูเลยให้มาใส่ฝั่งนี้ก่อนให้มันเลี้ยวหมดก่อนนี่ครับ อืม มามาที่นี่เขาก็เริ่ม เดี๋ยวก่อนใส่ มาที่นี่ใส่ตัวนี้ก่อนที่นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวก่อน นี่ครับ อืมใส่ตัวนี้เข้าไปเลยครับ ก็หันเข้ามาแบบนี้แฟบหันหันฝั่งนี้ครับ ก็เอาตัวนี้มาสวมใส่หูนี่คือเก่าครับนี่นี่นะครับสวมตัวนี้เด้อ เอ่อ ให้สวมหลอดสาย มันจะมีสายไฟสายหนึ่งครับนี่ ให้สวมหลอดด้านล่างไปสี่ครับ ครับเร่งตรงหูเสียบกับหูเลยเดี๋ยวก่อนเอาขากระเร่งก่อนครับพี่น้องนี่ครับขากระเร่งตรงอยู่บนตัวนี้เด้ แบบนี้ครับนี่ แบบนี้เข้าไปแล้วปั๊บเรียบร้อยเนาะ อ่าฝั่งนี้มันจะมีรองของมันครับเห็นบ่นี่ครับ ตัวนี้มันจะลงลงตัวนี้ก็วางลงตรงๆสิเลยก็กดลงไปเลยครับแต่ว่าให้ให้ให้งัดตัวนี้ขึ้นก้อนนี่พี่น้อง ครับ นี่ เดี๋ยวเอามือนี่จับขึ้นก็ได้นี่ครับ งัดง้างขึ้นด้านบนแบบนี้แล้วค่อยเอาตัวนี้วางลงไปแบบนี้ครับ นี่ครับตัวนี้ตรงอยู่ด้านบนกดลงไปตรงๆเลย นั่นครับ นั่นครับเห็นบ่ลงแล้ว อืมมันเป็นลักษณะนี้ครับนี่ เห็นบ่ นี่ครับ โอเค โอเคครับผม อืมบ่อ่า อ่ะมาที่นี่เขาก็มาใส่ เอ่อใส่สายไฟครับ นี่ครับพี่ยังก็อยากว่าให้เอาหลอดไตเตียขันมันอยู่ทางใต้เจ้าที่เอามือโจกหานะเมื่อกี้ครับ <laughs> ก็เลยเอาไปหลอดไต นี่ครับสายไฟอยู่ลักษณะนี้พี่น้อง ให้ว่างให้ว่างเลยมาก่อน ครับมันจะมีหลอดยาวๆนี่บ่ครับ ให้เอาสายไฟให้เอาท่องท่องเหลืองนี่เลื่อยตัวนี้มาพี่ก่อนพี่เลื่อยแบบนี้ครับแล้วกดลงไปตรงๆสี่ แล้วก็ดันถอยหลัง แบบนี้ครับ ดันถอยหลังแบบนี้ดันเข้าไปดันเข้าไปสุดเลย คันบ่มั่นใจว่ามันสุดก็หาเนี่ยมาคออีกหน่อยก็ได้ครับ เอายังก็ได้คอเข้าไป ครับไปสุดเลยนะครับ อืมผมเอาประมาณนี้เนาะอืมประมาณนี้ก็ได้ คือว่า ให้ทองเหลืองกับตัวนี้มันสปากันมันมันถึงกับโอเคใช้ได้แล้วนะครับนะ มาที่นี่ก็เอาสายไฟเอ่อมองนี้นี่สวมลงนี่นี่ครับนี่มันจะมีร่องมานี่ปั๊บนี่เห็นป่ะลงแล้วนะเรียบร้อยครับผม อ่าครับ ก็เป็นลักษณะนี้ครับ ว่า เออ ครับมองนี้มันจะมองนี้มันติดสปากันครับเดี๋ยวสิเบิ่ง นี่เห็นบ่ ปั๊บนี่บ่นี่มองดับ คันตัวนี้มันมาโดนทองเหลืองทองเดทองเหลืองนี่มันสิดับนี่นี่คือการดับ นี่คือการเปิดดับเปิดนะครับ อ่ะมาที่นี่เขาก็มาใส่ เอ่อตัวที่ว่าคนส่วนหลายนะครับหลายคนออกมากเลยที่ว่าอู้ใส่ยากลำบากลำบนเลยดิ <laughs> นี่ครับตัวนี้ครับ มีหลายคนนะครับที่ว่าใส่ยากแห้งครับท่านมันบ่ยากหรอกพี่น้อง กระหันมาลักษณะนี้ครับพี่น้องครับเพราะว่ามันจะต้องลงลักษณะนี้มันบ่ ครับนะ ครับ วิธีการใส่ก็เอ่อวิธีใส่ตัวนี้นี่ให้เขาใส่ฝั่งนี้ก่อนนะครับฝั่งน้ำดำนี่ก่อน เราก็ยังเอาฝั่งนี้มาใส่ อ่าใส่หู้นี่นะครับนะ เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิบอกอันนึงให้ฟังครับพี่ยังผมถึงบ่ให้ใส่ขาคันเร่งนี่ก่อนผมมี ผมมีเหตุผลเด้เหตุผลก็คือว่า มันที่ใส่ตัวนี้ง่ายครับเพราะว่าคาบูนี่เขา เขาสามารถเลื่อนได้คันจะใส่ขาคันเร่งตัวนี้แล้วนี่มันสิบังคับคาบูมันสิเลื่อนบ่ได้มันสิแน่นนะครับนะ เอ่อมาที่นี่เขาก็ให้ใส่ตัวนี้ครับมาที่นี่ นี่ครับเห็นหู้บ่นี่ที่ที่ผมซีนะครับนี่นะนี่ครับนี่แหละ นี่หู้มันครับใส่ไปเลยครับผม ใส่เข้าไปจำเลยพี่น้อง ดันเข้าไป นี่ครับ ใส่ศูนย์สี่เลย มาที่นี่ก็ มาใส่ฝั่งนี้ครับนี่อ่าฝั่งนี้ให้ใส่นิ้วมือนิ้วซี่หรือว่านิ้วหยังแล้วแต่ให้เกาะ กดดึงขึ้นมาแบบนี้ครับเพื่อให้เพื่อให้ตัวนี้มันขยับนะครับ นี่ครับแบบนี้แล้วก็เขาก็ขยับขบูมาหามัน ครับเห็นบ่ ขยับมาหาตรงๆมันเขาก็ว่างเข้าไปตรงๆสิเลยเขาก็ดันเข้าไป ครับเขาก็ว่างสิปรับเห็นบ่มันเข้าแล้วเห็นบ่นี่ นี่เห็นบ่ครับเข้าแล้วง่ายบ่จะว่า ง่ายบ่ยากพี่น้องผมเห็นหลายคนนี่ว่าบอกว่า ถามผมมาว่าตัวนี้ใส่ยังไงใส่ยากยากว่าใส่แบบผมเด้อพี่น้องเด้อมันสีใส่ง่ายมากๆเลยครับเห็นบ่เนี่ยถอดให้เบิ่งไม่ก็ได้ดินี่แต่ว่าบ่ถอดดอกเดี๋ยวคลิปสิยาว <laughs> เอาละแค่นี้ติ นี่ครับเดี๋ยวหันมาฟังนี่มั่งทีนี้เห็นบ่ครับ มันได้ได้ลักษณะนี้เห็นบ่ โอ้ วันนี้มาใส่อันนี้ตัวนี้อ่าขั้นตอนสุดท้ายเนาะมาลืมบอกไปมา ตัวนี้ก็ใส่บ่ยากครับนี่ครับ ตัวนี้นี่ขาอันคันเร่งมันสิลอดลอดลอดตัวนี้มาครับแบบนี้ก็ให้ให้เฮามือนี่ เอามือนี่ไปกดตัวนี้ลงมาทีครับกดลงเพื่อให้ เห็นบ่เจ้าเห็นบ่นั่นที่ผมซูมไปนั่น ที่มันสิเป็นหูเห็นบ่นะครับเห็นบ่เพิ่งจะซาเพิ่งจะซาครับเห็นบ่กดลงไปเรื่อยๆครับ ลงไปเรื่อยๆแล้วก็ เอา เอาคีมงัดตัวนี้ขึ้นก็ได้เด้อเดี๋ยวเดี๋ยวผม นี่ครับ เอ่อจับจับขึ้นร้อยขึ้นก็ได้ครับ นี่ครับนะ นี่เห็นบ่ นั่นบ่มันตรงแล้วบ่นั่นตรงแล้วก็ปล่อยมือนี่ปล่อยนิ้วชี้ค่อยๆปล่อยก็ได้ที่เห็นเห็นภาพนำเนาะ นั่นเห็นบ่ เห็นบ่นั่น มันเข้าแล้วเห็นบ่นั่นครับ มันเป็นแงมอันนี้อันนี้มันบ่ได้เป็นหูเด้อมันเป็นแงมนะครับ นั่นเห็นบ่นั่น บ่ดอกให้เบิ่งใหม่ก็ได้นี่ สังเกตเด้อ เขาก็งัดขึ้นตรงๆแล้วก็ปล่อยนั่นครับ นั่นเขาเลี้ยวครับเด้งเบิ่งที่นี่ นั่นเห็นบ่ บ่ยากครับพี่น้องบ่ยากนะ โอเคคลิปนี้ก็สิยาวแน่นอนพี่น้องว่าผมอธิบายละเอียดละเอียดมากๆเลย อ่ามาที่นี่ก็ เช็คเบิ่งว่าเฮาใส่อิหยังผิดพลาดบ่ครับอันนี้ก็เรียบร้อยอันนี้ก็เรียบร้อยอันนี้ก็เรียบร้อยข้างเทิงก็เรียบร้อยก็เรียบร้อยหมดแล้วมาทีนี้เฮาก็ใส่ ใส่ตัวนี้ครับทีนี้ครับ ก็หัน หันฝั่งนี้เข้าไปครับ หันฝั่งนี้เข้าไปแบบนี้ครับ ตัวนี้ก็มาเข้าหู้นี่แม่นบ่แม่นบ่ล่ะ <laughs> หู้นี่หู้นี่ก็มาเข้าเข้าตัวนี้หู้นี่ก็เข้าตัวนี้นะก็ซุบเข้าไปตรงๆเลย ว่าเราไปตรงๆสิเลยครับนี่ เร่งหู้มันตรงกับซุบเข้าไปเลยครับผม ครับ ดันเข้าไปครับ ดันเข้าไปสุดเลย นะครับสุดแล้ว ครับก็ใส่น็อตขันน็อตครับน็อตสองตัว ตัวนี้กับตัวนี้ครับสองตัว ครับ ขันน็อตครับที่นี้ ก็เอาน็อตใส่นี่ครับ ใส่ในบล็อกของสีครับ ก็สวมเข้าไปเลย ปั๊บ เอ่อเฮาเฮาอย่าหมุนแห้งเลยเด้อพี่น้องมันสิเจียวหวานเด้หมุนค่อยๆก็พอครับเอาแค่แค่อยู่นะครับ บ่ต้อง บ่ต้องถึงกับตึงมือก็ได้เอาแค่อยู่ก็พอ ครับ ตัวนี้มันสิขันยากหน่อยนึงครับเพราะว่ามันหูมันขัดกับตัวนี้ครับเวลาเฮาว่างไอ้กุญแจแล้วมันขัดกันนะครับผม อ่ะ ต่อไปเราก็ใส่ ใส่กรองอากาศครับพี่น้อง อันนี้เริ่มถึงหมดสภาพครับ <laughs> หมดสภาพแล้ว ใส่เข้าไปครับ แบบนี้ครับผม ใส่ฝาครอบครับ ฝาครอบมันที่มี เอ่อเดี๋ยวเบิ่งครับ มันที่มีร่องตัวนี้ครับร่องตัวนี้มันที่ไปเข่า เข่าตัวนี้ครับนี่นะมันที่มีอันมีเดือยอยู่เดี๋ยวเบิ่งจักหน่อยเนาะ ครับผมบอก ครับ มันจะมากอนี่ด้วยครับสังสังเกตได้คนที่ใส่เบิ่งด้วยครับ นี่ครับลองตัวนี้มากอตัวนี้ให้สวมลงไปให้ให้ดักดักดักไปสิก่อนเขาจะพึ่งใส่ฝั่งนี้เด้ให้ให้ดักไปเป็นก่อนครับ นี่มันนี่ไม่ลองลงลองพอดีเลยเห็นบ่ นี่ครับ ปั๊บนี่เขาพอดีเขายังว่างเขายังว่างกดลงสี่ครับแบบนี้มา อธิบายอย่างละเอียดเลย <laughs> ตัวนี้ให้งัดขึ้นก่อนพี่น้อง งัดขึ้นตัวนี้นะ งัดขึ้นก่อนเด้อ มันจะได้เข้าในร่องนี้พอดีครับ ประมาณนี้ ครับ นี่ครับตัวนี้มันตัวนี้ตรงอยู่ด้านนอกแบบนี้นะครับ ก็เช็คมึงว่ามันลงสนิทดีบ่นะครับเช็คมึงก่อน เออโอเคมาที่เขาก็ใส่ไขควง ปากแบนครับปากแก้ปากแบนแบบนี้ครับ ก็ใส่เข้าไปก็ม้วนขึ้นแบบนี้ครับ ไล่ตั้งแบบนี้กึบอยู่ละ แหนนตึบเลยครับผม กับลองเช็คเบิ่งครับว่าเข้าประกอบมันโอเคบ่ อันนี้ปิดเนาะอันนี้เปิดครับด้านลงศูนย์นี่คือโชค ครับ ปิดเปิดโชคนะครับผมนะ อ่าก็โอเคครับ เช็คเช็คมุมคันเร่ง ก็เรียบร้อยครับวิธีการถอดคาบูแล้วก็ประกอบคาบู อ่าหลังจากที่เบิ่งจบแล้ว คงที่เป็นทุกคนนะครับนะ บ่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือว่ามืออิหยังแล้วแต่นะครับ <laughs> ผมคิดว่ากันเบิ่งคลิปผมจบนี่เป็นเป็นทุกคนครับผมกล้าฟันธงว่าเป็นทุกคนเพราะว่าผมมีละเอียดมากๆบ่ว่าเป็นการซูมภาพอ่าการตัดต่อหรือว่าการ อธิบายค่อนข้างชัดเจนนะครับนะสามารถถอดเองประกอบเองได้หมดบ่ต้องไปหาสร้างบ่ต้องไปจ้างเขาละไอ้ล้างคาบู แต่ว่าวิธีการล้างคาบูให้ไปเบิ่งอีกคลิปนึงที่ว่าผมลงตั้งแต่ปีกายอู้คือโดนเด้ <laughs> นะครับการละการเดียวกันครับผมวิธีล้างคาบูนะครับบ่ยากนะอ่าโอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้เนาะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยว เอ่อเดี๋ยวแจ้งให้ทราบไปหน่อยนึงนะครับสำหรับลูกค้าหรือว่า เอฟ ซี ที่ว่าสั่งสั่งจอง New West New West อ่าสี่แปดแปดพัดมานะครับนะที่แปดแปดพัดนี่น่าสิบ่เกินบ่เกินสามหมื่นนะครับเพราะว่า ตอนนี้ทางบริษัทส่งของมาหามาให้ผมแล้วกำลังเดินทางมานะครับผมนะคันผู้ใด ที่ว่าสั่งจองไว้บ่อย่างโดนก็ต้องขออภัยนะครับที่ว่าของวันนี้ช้าเหลือเกินนะครับช้ามากๆช้านะช้ามาแล้ว <laughs> โอเคพี่น้องไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับครับผมสวัสดีครับ